iPhone SE 3 นะครับ มาแน่นอนครับ ปีนี้ครับ 2022 ครับ
I've been thinking, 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 thinking about you. 아무리 고개 흔들어도 난 네 생각만 하고 있을 뿐. 아무리 딴짓 해봐도 난 너의 목소리만 들릴 뿐. Oh, 있으면 해 here with me. Oh, 같은 심정이면 please tell me. 빨리 고백해볼까?
ก็จะมีแฟนๆ iPhone SE 3 นะครับ ที่รอคอยกันมาอยู่พักหนึ่งแล้วนะครับ ปีนี้มาแน่นอนนะครับ ปี 2022 เราคาดว่าจะมาต้นปีนี้ด้วยนะครับ ก็ช่วงสปริงก็คือประมาณเดือนเมษายนนะครับ เมษายนนี้คิดว่า Apple น่าจะเปิดตัว iPhone SE รุ่นใหม่นะครับ แต่ว่ามันมีอะไรที่มันน่าเสียใจอยู่นิดนึง ก็คือสำหรับคนที่เป็นแฟน iPhone SE แล้วรอคอยแล้วคิดว่ามันจะมีการเปลี่ยนโฉมปรับโฉมใหม่นะครับ เปลี่ยนดีไซน์ใหม่ให้มันเก๋ให้มันเท่มากขึ้นเนี่ย คิดว่าอาจจะผิดหวังนะครับ เพราะว่าจากข้อมูลจากข่าวลือที่ได้มาเนี่ยนะครับ จะยังไม่มีการเปลี่ยนโฉม iPhone SE สำหรับรุ่นนี้นะครับ ซึ่งปกติแล้วมันก็จะ 2 ปีมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนพัฒนาอะไรทีหนึ่งอะไรเงี้ยแต่คิดว่าปีนี้จะยังไม่มีการเปลี่ยนโฉมอะไรมากนักนะครับ ส่วนจะเปลี่ยนโฉมอีกทีก็คาดกันว่าน่าจะไปอยู่ที่ปี 2024 ก็คืออีกประมาณ 2 ปีถึงจะมีการเปลี่ยนโฉมกันชุดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่ามันก็มีสิ่งที่พัฒนาเพิ่มขึ้นนิดๆหน่อยๆนะครับ ผมขอใช้คำว่าแค่เล็กน้อยแล้วกันสำหรับผมนะ ไม่คิดว่าแบบ มันจะคุ้มค่าที่รอคอยเท่าไหร่เลยสำหรับคนที่เป็นแฟนๆ iPhone SE นะครับ รุ่นที่ราคาประหยัดแล้วก็ใช้งานได้ดีเนี่ยนะครับโอเค สิ่งแรกเลยที่จะต้องมีแน่นอนนะครับ ก็คือชิป ซึ่งตัวนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัว iPhone ตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็คือมีข่าวลือว่า iPhone ตัวนี้จะใช้ชิปตัวเดียวกับ iPhone 13 นะครับ ก็คงจะเป็น A15 นะครับ ซึ่งจะทำให้ iPhone ตัวนี้ใช้งานได้ เร็วมากขึ้นทีเดียวนะครับสำหรับ iPhone SE ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ส่วนจอนะครับก็คงยังเป็น 4.7 นิ้ว LCD Display อยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ปุ่ม Home นะครับ ก็คงจะเป็น Touch ID นะครับ อาจจะไม่มี Face ID นะครับ จะเป็นแค่ Touch ID อย่างเดียวนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ เดี๋ยวนี้โลกเรามันไปไกลแล้วมันคงจะต้องเป็น 5G กันหมดแล้วใช่ไหมครับ iPhone SE ตัวนี้ก็คงจะเป็น 5G แน่นอนนะครับ ที่ราคาที่ ถือว่าประหยัดที่สุดสำหรับ Apple เลยนะครับ ก็คงจะราคาคงจะเริ่มอยู่ประมาณ 399 400 US ดอลลาร์อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ขึ้นไปนะครับ แล้วก็คาดว่าMemory ก็อาจจะเริ่มต้นที่ 64 กิกก็ได้นะฮะ 64 กิกขึ้นไปนะครับสำหรับ iPhone SE ในปี 2022 นี้นะครับ ส่วนอีกอันนึงที่เรา รอคอยแล้วคาดหวังกันไว้นะครับ ก็คงเป็นเรื่องกล้องนะครับ ตอนนี้มีการคาดเดาว่ากล้องหน้าเนี่ยครับจะเป็นกล้องที่มีสามารถถ่ายได้ถึง 7 เมกะพิกเซลนะครับ ส่วน กล้องหลังนะครับก็คงจะได้ถึง 12 เมกะพิกเซลนะครับ ซึ่งเราก็ไม่มีข้อมูลข่าวลืออะไรลึกมากสำหรับเรื่องกล้องมากนะครับ แต่ว่าก็โอเค สิ่งที่เรารอคอยมาสำหรับ iPhone ราคาประหยัดนะครับ ก็จะมาถึงแล้วแน่นอนในปีนี้ 2022 ช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับ ก็รอเปิดตัวกันได้นะครับ ถ้าหลังจากเปิดตัวแล้วมีข้อมูลอะไรมากขึ้น เดี๋ยวผมจะเอามาแชร์ให้ฟังนะครับ ว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจมากไปกว่านี้ไหมสีเสือเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เท่าที่ได้มาก็ประมาณนี้นะฮะคือ ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องดีไซน์มันไม่เปลี่ยนเนี่ยมันก็คงแบบ กล้องก็เพิ่มขึ้นนิดหน่อยแค่ชิปเร็วขึ้นมันก็คงจะแบบ แล้วก็เป็น 5G อ๋อก็โอเค ซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็ 5G กันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ แต่ว่าติดตามช่องนี้ไว้ เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวผมเอามาอัปเดตกันเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็น ข้อมูลสำหรับ iPhone SE นะครับในช่วงนี้เดือนมกราคมนี้นะครับ เอามาให้คุณแชร์ให้คุณฟังกันคร่าวๆ ฝาก Subscribe ติดตามแล้วก็ไปดูใน Playlist นะครับ ใครชอบเรื่องอะไรก็ไปไล่เจาะเฉพาะเรื่องใน Playlist ได้ ผมมีแยก กลุ่มเอาไว้โดยเฉพาะเลย ชอบตัดต่อถ่ายวิดีโอหรือว่าอะไรต่ออะไรเบื้องหลังถ่ายทำมีหมดนะครับ เข้ามา Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
I've been thinking, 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 thinking about you. 아무리 고개 흔들어도 난 네 생각만 하고 있을 뿐. 아무리 딴짓 해봐도 난 너의 목소리만 들릴 뿐.